90,000 อุ๊ยคุณป้าตะโกนมาบอกว่าต้นเล็ก 35,000 ต้นใหญ่ 90,000 โอ้ my god
ลองเทียบกันลูกระหว่างสองคนเวลาหนูเลือกของเอามาเทียบเออ
แต่แฟก อันนี้เขาแค่สูงกว่าเฉยๆใช่ไหมอุ้ยอันนี้น่ารักจุงอันนี้เรียกว่าอะไรอะคะคุณพี่
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง I GO ON เช่นเคยนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หายไปนานมากหลังจากที่ประเทศไทยของเราล็อกดาวน์กันมา 2-3 เดือนนะคะตอนนี้ก็คลายล็อกดาวน์แล้วเดือนกันยานะคะมีความอยากปลูกต้นไม้อยากซื้อต้นไม้นิดหน่อยตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้นไม้จตุจักรจ้า เป็นตลาดต้นไม้ช่วงกลางวันนะคะจะเปิดวันอังคารพุธพฤหัส3วันวันอังคารเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นพุธพฤหัสเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยจนถึง 6 โมงเย็นประมาณนี้เปิดแค่3วันนะคะหลังจากที่อุ๊ยแป๊บนึง ร้านค้าอะไรเงี้ยก็เปิดกันได้มากขึ้นแต่ว่าเราก็ยังต้องสวมแมสระวังตัวกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อก็ยังเยอะอยู่เนาะ ก็ยังต้องระวังตัวกันเหมือนเดิมนะคะโอเคก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นละกันไปดูต้นไม้โอเคไปตอนนี้เราจอดรถแล้วเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนไปเข้าไปข้างในกันจ้า โชคดีมากนะคะวันนี้ที่ฝนไม่ตกค่ะ แดดเปรี้ยงเลยอ่ะ ก็บรรยากาศก็แบบโล่งๆนะคนไม่ได้แน่นมากตอนนี้มันประมาณ 10:30 ตอนเช้าด้วยแหละมันก็ยังแบบคนน้อยๆอยู่มั้ง แต่โชคดีที่ฝนไม่ตก เป็นต้นเล็กๆต้นละ20
ว่านงาช้าง20 บาท
ว่านงาช้าง20 บาท นี่ร้านนี้ก็น่ารักนะคะทุกคนเป็นต้นเล็กๆเหมือนกันต้นละ20 30 40อันนี้สวย ต้นเบญจมาศเงินอันนี้ต้นละ60อุ๊ยอันนี้ต้นบอนสีน่ารักมาก ข้างในก็มีนะคะเพียบเลย อันนี้ชื่อราชินีหินอ่อนอันนี้ต้นนี้ 2,500 บาท อันนี้ก็จะเป็นพวก บอนหรือว่าออมชมพู เนี่ยต้นนี้ก็700 บาทนะคะ นี่ต้นออมเงินนะคะต้นละ200นี่ ถามว่าต้นเงินไหลมา100นี่ก็พวกกระบองเพชรนะคะ อุ้ยมีร้านกาแฟข้างหลังด้วยนู่นข้างในนู้น มีขนมปังครัวซอง น่ากินมากเลย ข้างในก็เป็นร้านอาหารนั่งได้ด้วยเนาะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ เป็นร้านอาหารกาแฟมีขนมปังอะไรอย่างงี้เนาะ นี่อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้คือต้นอะไรอะคะคุณป้า แนนซี่อย่างนี้คือต้นเท่าไหร่อะคะ ต้นละ800แนนซี่นะคะ น่ารักโน่ แล้วอย่างถ้าเป็นใบดำๆอย่างนี้เรียกว่า Black Beauty อย่างนี้เท่าไหร่คะ 1,000 แต่ต้นสูงเลยเนาะต้นค่อนข้างใหญ่ อันนี้มันเป็นตระกูลอะไรเขาเรียกบอนเหรอคะอ๋อเป็นตระกูลบอนนะคะ แต่ก็คือมีหลายพันธุ์ อย่างต้นใหญ่นี้ โอ้โห 3,500เพราะว่าเขาแบบ เป็นพันอีกพันหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนมีหลายใบต้นใหญ่ สวยมากเลย อุ้ยอันนี้ต้นอะไรอ่ะ ราคา 25,000อันนี้ชื่อต้นอะไรอะคะ เพชรเจ็ดสี เพราะอะไรถึง 25,000คะเขากำลังฮิตใช่ไหมอันนี้อ๋อ นี่นะคะ แต่ต้นใหญ่อยู่นะนี่ โห สุดยอดเลย นี่นะคะราคา <laughs> ต้นนี้ใหญ่มากชื่อต้นดำด่างนะคะ ถ้าดูของจริงจะใหญ่มากใบใหญ่มากนะคะ ช่วงนี้เหมือนเขาฮิตต้นไม้แบบนี้กันเนาะ นี่ต้นนี้น่ารักมาก ต้นใหญ่ด้วยนะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ 2,500ไซส์นี้ประมาณ 2,500ไซส์ใหญ่เลย สูงประมาณสักเกือบเกือบเมตรเลยนะ นี่นะคะอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะเป็นตระกูลบอนเหมือนกันเหรอไม่แน่ใจอะไม่ค่อยมีความรู้แต่แบบใบเขาแบบเป็นด่างๆอย่างเงี้ยคือใหญ่มากใหญ่สูงประมาณแบบ สูงกว่าคนอีกอะเกือบ2 เมตรนะคะ100 กว่าเมตร100 กว่าเซน นี่จ้า อันนี้ชื่อต้นอะไรไม่รู้แต่ราคา 35,000โอ้ my god ใบใหญ่มาก เทียบมือให้ดู ใบใหญ่เลยนะคะ 35,000ทุกคน เนี่ย 90,000อุ๊ยคุณป้าตะโกนมาบอกว่าต้นเล็ก 35,000ต้นใหญ่อันนู้นหรือเปล่า 90,000โอ้ my god จริงเหรอ อันนี้เหรออันนี้เหรอคะ โอ้โห อันนี้คือชื่อต้นอะไรอะคะ บอนกระดาษอันนี้คือต้นใหญ่นะคะสูงประมาณแบบ เกือบ2 เมตรอะเนาะ 90,000จ้าอุ๊ยใครเป็นสาวกบอนกระดาษไม้ด่างแบบนี้นะคะก็จัดไปเลยจ้ะ แต่ต้นเตี้ยหน่อยก็จะราคา 35,000นะคะ ราคาสุดยอดมาก ราคาน่าจะแบบไม่ได้เท่ากันตลอดก็คือเหมือนแล้วแต่กระแส อย่างนี้เขาเรียกว่าบอนสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่บ้างอะคะ
ประมาณ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้
ต้นนี้30,000ครับ
จริงเหรอโอ
ครับผม้
เพราะอะไรถึงราคาสูงอะคะ
เขากำลัง
กำลังฮิตใช่ไหม
ฮิตครับ
กำลังฮิต 30,000แล้วอย่างนี้
อย่างนั้น10,000ฮะ11,000ครับ
11,000คือขึ้นหมื่นเกือบหมดเลย
ครับผมอันนั้นอันนี้50,000ฮะ
อันไหนคะ
จันประกายดาวครับ
โอ้ยอันนี้50,000สุดยอดอ่ะ
จันประกายดาว หูช้างด่างครับ
หูช้างด่าง50,000
ครับผม
โหต้องเป็นแบบว่าไม้กระแสเนาะช่วงนี้
ครับครับอันนี้นางใหม่นี่ก็8,000ครับ
8,000โหราคาดีมากเลย
ครับผม
สุดยอดเลยค่ะแล้วอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยคะ
อันนั้น8,000ครับ
8,000จ้า แล้วมีคนมาซื้อเยอะไหมคะพี่
ก็ เมื่อวานขายไป5 ต้นละ
โอ้ ก็หลายหมื่นเลยใช่ไหม
หลักหมื่นบ้าง20,000 30,000แล้ว
โหสุดยอดเลยช่วงนี้กระแสกำลังดังนะคะ
ครับ
อันนู้นเหรอคะ
นั่น20,000ครับ
20 กว่าปีแล้ว
ปลูกคนแก่ปลูกไว้20 กว่าปีฮะกับ30
โอ้เรียกว่าอะไรนะคะ
เขาเรียกพกหลงครับ
คกหลงเหรอ ปลูกไว้20 กว่าปีแล้วอันนี้ขายเท่าไหร่คะพี่
20,000ครับ
20,000นะคะแต่สีน่ารักมากสีชมพู นี่มีหลายพุ่มเป็นพุ่มใหญ่ๆเลย20,000ทุกคนราคาแบบอลังการเวอร์มากนะคะสวยมาก ใครมีในครอบครองนี่คือเป็นแบบทองคำเลยนะคะช่วงนี้ ขอบคุณนะคะ นี่ ร้านนี้เขาก็จะขายประเภทเนี้ยบอนอะไรประมาณเนี้ยเป็นแบบบอนเทพ <laughs> บอนราคาแบบเทพนะคะสวยดีนะคะทุกคน ร้านนี้ก็จะขายประเภทต้นไม้บอนไซนะคะมีหลายไซส์เลยไซส์เล็ก มาถึงจนถึงแบบไซส์ใหญ่อย่างนี้เลย นี่ ก็น่าจะมีหลายราคานะคะร้านแบบนี้ ใครเป็นสาย ต้นไม้บอนไซก็มาที่นี่ได้นะคะก็มีเช่นกันจ้า
จันประกายดาวครับ
จันประกายดาวอันนี้ต้นละ350นะคะและนี่ชื่ออะไรคะ โพเงินโพทอง350เหมือนกันนะคะสวยอยู่นะเป็นใบแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรอะใบด่างปะที่เขากำลังนิยมกันอะ ไม่แน่ใจเราก็ไม่เซียนเท่าไหร่แต่มันก็สวยดีนะทุกคน นี่350นะคะ กระบองเพชรนะคะมีหลายแบบเลย
โอ้นี่
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เลยเจ๋งมาก
ไซส์ใหญ่ นี่อันนี้
แปลกมาก
ใหญ่250แล้วก็รองลงมาก็จะ200 150นะอันนี้น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสีๆนะคะ100อันนี้ก็ขนเป็นขนๆอะ150นี่ฝั่งนี้เป็นแบบจิ๋วๆเลยนะคะต้นละ20 มีพวกร้านกระถางด้วยนะคะ อันนี้เป็น ปูนเปลือยนะคะ มีหลายไซส์เลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เล็กไปจนถึงไซส์กลางนะ ถ้าเป็นร้านนี้ ราคาก็2ใบร้อย 3ใบร้อย อะไรอย่างนี้แล้วแต่ขนาด ขายพวกถาดเพาะ กระถางพลาสติก ปุ๋ย ดินอะไรอย่างนี้ก็มีครบเลยนะทุกคน นี่นะคะ ต้นสนหอมกันยุง ต้นใหญ่อยู่ 150 มีดอกไม้ด้วย นกน้อยน้ำโชคนะคะ 50 บาท หรือว่าจะเป็นไทรช้อนทอง ต้นละ 40 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบไม้ดอก ไม้ดอกผู้น่ารัก มีหลายดอกเลย ดอกเล็กดอกใหญ่ สีสันสวยงามนะคะ เนี่ยเห็นไหมก็จะแบบ ดอกก็จะยาวเลย สวยมาก เห็นแล้วแบบสดชื่น มีชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูชื่อกันดีกว่าทุกคน อันนี้คือต้นบานไม่รู้โรย ข้างหลังนู่นพกากองนะคะ อันนี้ต้นหงอนไก่ ข้างหลังอันนู่น แววมายุรานะคะ อันนี้น่ารักมาก ดอกเดซี่นะคะ แบบนี้กระถางเท่าไหร่คะ 20 หมดเลย อ๋อ กุหลาบหินใช่ไหม 150 แล้วก็มี250 ประมาณนี้ 100 200 ประมาณนี้เนาะ สวยมากเลย โอ
น้องคนนั้น้แค่3-4 ปีเองลูก
โอ้ ไซส์นี้คือ 30-40 ปี
ใช่ค่ะ ถึงจะได้ไซส์อย่างนี้
โอ้ สุดยอด ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยเนาะ ถึงจะมาเป็นไซส์นี้นะคะ 2,500 น่ารักมาก อันนี้คือ ใบใหญ่สุดเลย
พี่จะให้ดูเลยความเทียบกับ
เออ นี่ ถ้าเทียบกับมือนี่คือใหญ่ งี้เลยทุกคน พี่บอกว่าขายบัวหรือ
เป็นไม้มีน้ำมันกิ้งอยู่ในใบได้ด้วยเห็นไหมคะ
<laughs> บัวบก มีหยดน้ำ
ไอ้ตรงที่จะไม่ค่อยเชียร์คนนั้นก็น่ารัก
น่ารัก อันนี้คือ 200 บาทนะคะ
คนนี้เขาไม่เหมือนงานคนนู้นคนนู้นมันเหมือนงานโหลเลยลูกคนนี้จะมีความอาร์ตเนี่ยแต่ละหัวเวลาหนูซื้อไปมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมัน
อ่ะต้นนี้ละกันก็ได้ค่ะพี่
ค่ะเดี๋ยวพี่ห่อให้ค่ะ
ค่ะ โดนไป1ต้น กับต้นบัวบกเงินนะคะ หรือว่าบัวบกผา 200 บาท ไดมอนด์อะไรสักอย่าง แต่ว่าประเด็นคือ 5,000 บาทค่ะ นี่นะคะ ตามไซส์เลย อย่างนี้ก็ 2,500 นะคะ นี่เป็น อันนี้กำลังฮิตๆเลยอันนี้ต้นเล็กๆ อันนี้คือโคโลคาเซีย ต้นนี้คือ500 บาทนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรอะคะคุณพี่โพค่า คือใบจะเป็นจุดๆอย่างนี้ โอ้อย่างนี้คือ1,300ร้านนี้ก็ขายบอนเยอะเหมือนกัน อย่างต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณ400ต้นละ400โอ้อันนี้ พุทธรักษาฟลอริดาแต่มันเป็นใบแบบใบด่างๆเนี่ย 4,500 บาท ตอนนี้ฝนตกจ้า ตกแบบปรอยๆ ก็ยังเดินได้อยู่ ถ้ายังไม่หนักกว่านี้ นี่ไซส์ประมาณนี้ เปิดให้ดูเอ้ย60 บาทนะคะ ออมนาคอ๋อออมนาค60 บาทอันนี้น่ารักเหมือนกัน ต้นเล็ก200นะคะ ไอ้สีชมพูอันนี้เรียกว่าบับเบิ้ล350ข้างในนู่นออมชมพูนะคะ200แล้วก็อันนี้300ข้างหลังนู้นที่เป็นจุดๆนะคะ500ช้อปปิ้งเสร็จแล้วทุกคน สรุปได้มาต้นเล็กๆจิ๋วๆวันนี้ก็คือแบบบอกตัวเองว่าจะไม่หน้ามืดไม่เหมือนคราวที่แล้วนะคะมาซื้อแบบเยอะมาก วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันไม่มีอะไรแล้วมาช้อปปิ้งต้นไม้เบาๆแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูหลังคลายล็อกดาวน์นะคะว่าตลาดต้นไม้จตุจักร เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะก็มาเดินเล่นกันได้แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกคนจะต้องระวังตัวเหมือนเดิมนะคะใส่แมสตลอดเวลาโอเคเดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปลงให้บ่อยๆละกันเนื่องจากที่ทุกอย่างมันล็อกดาวน์เนอะก็เลยเหมือนแบบเงียบไปเลย 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะหลังจากนี้เดี๋ยวลองดูกันละกันว่าจะพาไปที่ไหนกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะกันนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสวัสดีค่ะ